หวัดดีเพี้ยนเพี้ยนหวัดดีพี่น้องเอ้อวันนี้พาเมืองบรรยากาศเซตบักแตง
เอา
ว้าน
บ่ไปตามไปซอยบ่
บ่ได้กัน
เนี่ยเขาสถานที่เซตบักแตงนะนี่นะโอ้สวัสดีพี่น้องสวัสดีเพื่อนนะ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าไป บักแตง พื้นที่นับร้อยร้อยไร่รวมไร่ข้างๆด้วย
อันนี้เขาเอาไปหมดแล้วนะเนี่ย
อันนี้จองหมดแล้วเหรอ
เอาไปหมดแล้วนี่แหละเหลือแค่นี้แหละ
เหรอ โอ้เหลือแค่นี้นะ
เออ นอกนั้นพ่อค้าแม่ค้าเขาขนออกนี้หมดแล้ว
โอ้ยบักแตงข่อยจะเห็ดของข่อยตกไหมล่ะ
เดี๋ยวไปวะ
คน เด้อพี่น้องคุณน่ะ สร้างขามปีเด้อมือหนึ่งกุดน้ำใสได้เนี่ย
บ่ได้การ ผู้นึงไปจับกัน
พว น พวน
วันที่อย่างวะ
ร้อยกว่าคนมาเสร็จบักแตงนี่บ่แล้ว
วันนี้วันที่ 8 8มื้อนี้
สวนแตงนับร้อยร้อยไร่รวมทั้งไร่ข้างๆด้วย
8
พูนสวนบักแตงเพิ่นพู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 น สุดลูกหูลูกตาจ้า มือหนึ่งกุดน้ำใสนะจ้า อยากได้แตงแสบแตงหวานแตงนัว ไล่นี้เลย มือหนึ่งกุดน้ำใสผู้ใดมาหาถามหาโหลดมือหนึ่งกุดน้ำใส นี่นี่เห็นบ่นี่สีเมืองสีสะกอน สุดยอดบ่โอ้ยเอานี้เกินข่อยบ่เห็นหุง บ่เห็นหุงจักเป็นอีหยัง บ่เห็นความสวยของข่อย อันในมันเอาออกนะในมันเนี่ยเอาซ้อนขูดออกนะในมันอย่าลึดนะ
รีบไปโลดมันจังออก
บะ ยายบอกว่าบางคนก็ลึดได้นะเห็นไหม คุณอาทานางเสร็จบักเตียงแมว สั่งว่าอายมันนะ เว้ย
มันผ่านกันไหมอยู่ดอก
เอาสะดวกสะดวกสะดวกไปสะดวกมันพี่น้องเอ้ยยายก็ได้ เนี่ย พูดน่ะ
ไปอยู่ไปอยู่ไปได้
ขากเป็นหยังเอาในออกก่อน
ไปสอน
บางคนก็ลึดในนะบางคนก็ไม่ลึดใน
เท่าไหร่อันเลขนั่น10เท่าไหร่
แล้วก็ดีเป็น
13
เดือน
เออ13ต่อลดลง2ตัวอันเนาะ
แซ่บ
อันละสองละสอง
หวานคักมือหนึ่งเนี่ยยอมรับอีหลี จองขามปี มาหลักบ่ได้เด้นอนเฝ้า เฝ้าสู้แก
เขาอยู่ที่แก
ซี่แก หน้าเป็นรูปสี่เหลี่ยม เฝ้าอยู่สู้แก พี่น้อง เอาในออกนะอย่าลึดใน
แล้วแต่จะเลือก
แล้วแต่จะลึดก็ได้พะนะเพิ่นว่า
หยุดไปโหลด
แซ่บหลายกินแม่นทั้งเปียกโลดพี่น้อง
มันหน่อย
แตงสายน้ำผึ้ง
เดี๋ยวบ้านสาย
โอ้ยย่อยใส่ข่อย <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ได้เอิ้นกินกินเมิดนี้จากเราเนี่ย
เรื่อง
ใครอยากก็มา
มากก็จะกินแบบ
สายน้ำผึ้งอ้าวข่อยกินอยู่แม่เมืองยายเราอยากกิน แซ่บหลาย แซ่บ
อร่อยใช่ไหม
กินในเมืองนี่บ่มีสารเคมีดอกนี่รุ่นนี้ถ้าถือสารเคมีก็ตายเลยเนี่ย เมืองกินในเมืองแล้วนี่บ่ตาย
หวานกล้วยเนี่ย
รุ่นทายาทอสูรเนี่ย ทายาทอสูร ยังผู้เดียว นอกนั้นตายหมด จะกินนี่หยังจะเป็นอมตะกระดอกกระเดียดนะบู หวาน ปัจจุบันโอ้ยหวานหลายแดกมันไปทั้งเปียกโลดปัจจุบันข่อยยังสั่นละเนาะ คุณอ่ะ อันนี้ออเดอร์นะออเดอร์ เบิดแล้วนะเบิดแล้ว ใครมาก็ไม่ได้นะอันนี้จองข้ามปีไปแล้วเนี่ย
มันหมดแล้ว
เบิดแล้วเนี่ย
ไม่พอแบ่งเลย
ไม่พอ ญาติกัน สีทองพี่น้องหน่วยทองหัวคนเนี่ย สีทอง ทองอีหลีเป็นมงคลค่ะ กรอบหลายพี่น้องเอ้ยแตกเปาะบะนึง ก่อน เอาซ้อนจกเอานะ อันนี้ขูดในออกแล้วไม่กินในมัน พี่น้องแซ่บหลาย กรอบอีหลี เนี่ย แซ่บคนละแบบพี่น้อง สีเหลืองเนี่ยสีเหลืองมันจะฉ่ำๆน้ำ มองใหญ่แล้วกิน ขูดหอดโปมัน เบิดล่ะตะลีตนศาสตร์คัก
เพราะว่าถ้าสวนเพิ่นมาอีกกิน
ไก่เรากินแหน่ปลูกไว้ตั้ง100
สวนแบบว่า
ไร่พุ่น ป้าหน่วยไม่ให้เราแหน่
ขายลูกเดียวมันบอกไปเอาหน่วยใหม่มาให้เราอีกจักหน่วยอยู่เดียวนี่
โอ้ ยพุ่น
สมน้ำหนาคุณลูกค้าก่อน
ต้มน้ำหนักคุณแล้วเนี่ย พุ่นน่ะ ขูดฮอดโปอร่อยเพิ่นว่าเว้าไทยนะเว้าไทย อร่อยเพิ่นว่า
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวเราสิเว้าภาษาญี่ปุ่นให้ฟัง
อร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยแซ่บ
delicious เพิ่นว่า โอ้ยพี่น้อง ขายก็มองเห็นว่าบุญเล่นรถแล่นมื่นวันมื่นวันอยู่พุ่น แวะมาก็ไม่ได้นะ ออเดอร์ข้ามปี ไม่พอ
อยากให้ดูเฉย
อยากให้เมืองบรรยากาศเนาะ แวะมาเยี่ยมมายามได้อยู่เพิ่นให้ซิมอยู่ดอก
ๆใช่
กินจนอิ่มพุ่นละ
คนอีสานใจดีตัว กินเต็มขี้ที่เต็มส้วมจังเมื่อบาทพี่น้อง พูดนะ พูดเห็นบ่ อันนี้คือการเซ็ตบักแตงก่อนบรรจุภัณฑ์นะพี่น้องเซ็ตขนเซ็ตค่ายมันออกได้บ่แม่นว่าพวกเจ้าปาดกินได้เลยเด้ สร้างความสะดวกสบายให้ลูกค้า เห็นบ่น่ะ เซ็ตทำความสะอาดเจ้าจะว่ามันนั่นตุข่อยขายแพงเถอะ โลละ40 บาทหนึ่ง
น่าจะสุกก็เดี๋ยวมันแดงแดง
เอามาเช็ดเอามาขัดมาถู เทิงแบกขึ้นเก็บเทละหน่วยใส่กระสอบเราแบกขึ้นมาแบกขึ้นมาก็มาถอกไว้
หวานไว้ยายแต๋ว โอ้สีเหลืองนี่หวาน คนสีแดงเนาะ เลย
ถอกก็คือเทนะเท ใส่เนี่ยแหละเทใส่ผ้าอีหยังก็เพิ่นเอิ้นผ้าด่างอันนี้ล่ะ แล้วบัดนี้ก็ให้พี่น้อง
ว่าท่านได้กี่ใบเพิ่นเนาะ
ก็มาเซ็ต อันนี้คือ
เฮ็ดและก็ได้
ก็เอาแห้งพี่แห้งน้องมาเซ็ตก็ให้ค่าแห้งเพิ่นมันก็มีต้นทุนคือกันล่ะพี่น้องเอ้ยอย่าสว่าแพงเถอะซื้อกินโลด
ให้เอาอันมันแตกโอ้ให้น้อยแตกบ่ แต่ละถุง แพงดอกขายให้อยู่
ขายให้อยู่บ่ได้แพง
ขายให้อยู่บ่แพง ต้นทุนก็ ค่าแรงคนเช็ดค่าแรงคนแบกค่าแรงคนตัดพี่น้อง
เอาไปยังก่อน เดี๋ยวเอาไปโซ่โอ้เดี๋ยวไปโซ่ตั้งหากบ่
อะไรคนไร
โอ้จะมูได้
กำไรนิดหน่อยบ่ได้หลายดอก
จากตั้งหากที่ติดตั้งหากได้ไหว
โอ้ยโอ้ย จ้าก็ได้
ก็ให้หมูใหญ่จังหาถุงเอา
ผู้ใดล่ะเงินเนี่ย
อ๋อว้าวว้าว
เนี่ยแถว
บ่
มันสิพ่อแม่บัวบ่ให้แม่บัวไปก่อนสูห้าลูกค้า
อย่าโยนใส่หัวข่อยเด้อ
มึงจะเอาอีกไหม
ห้า
ยังคุยอยู่ทางหลังเนี่ยล่ะ
เนาะ เราสิได้บ่
งามๆเนาะ
บ่ได้อยู่บ่หลายมันบ่ได้ตันสองนี่
แหงปิดผ้าแหงงาม
เพราะว่าซ้ำตัวล้อเพิ่นนี่
โอ้ย
เนาะ ห้ามันอันนั้นจังเอาอีกแม่นบ่
นับเป็นตันๆอันนี้เอาไปส่งแล้วก็มีได้บางส่วน
ห้าได้ห้าได้เฮาปลูกห้าได้ล้อเพิ่นมา เว้าง่ายๆซะ
หารอเพิ่น
ห้าล้อเพิ่นมาได้
รอรถบรรทุกอยู่
เอาเลือกไว้อีกค่ะแม่มันบ่พอดินี่มันจะเอาแต่แค่กิโล
โอ้ย
เอาถึงเป็นถุงโลนี่ จังหวานละ
จะให้กูเป็นถุงแน่วะติ
เอามาหน่วยไล่ๆมาเลือกไว้
ไม่ยังอันถุงแถมหรือถุงยังเนี่ย
บ่จะเอาหน่วยไล่ๆ
ว้ายถุงคัดตั้ง
โอ้
ไปโซ่
หากเนาะ
ไปแล้วด้วยไงบ่
มีบ่แม่โอหั่นนะ
มีหลายขนาดได้พี่น้องคัดไซเด้อ
เอเป็นใส่เป็นใส่บอกเพิ่นแหน่บ่ได้หลาย
เอาแต่ไปหยังนั่น
มีเป็นไส้
บ่ตอนซุ่มนี่ก็ยังบ่ตัดออกให้ดิ
คัดไซ
บ่ <laughs> ปุ่มแตกลายอยู่ดอก
ข่อยนี่เห็นผู้ตัดรอดตัวนี่
ใส่ได้ก็หวานคือเก่า มือโปร
แล้วว่าคัดใส่ให้ซื่อ
เส้นทาง ทางหลวงหมายเลข202ร้อยเอ็ดยโสธร
เปะโผดเปะโพ
พนมไพรยโสธรเนี่ยพี่น้องเอ้ย
อันเดียวเอาอันนี้ก็สิเปะโพดเปะโพได้นี่ก็ได้เอาหน่วยใหญ่ๆก่อนนี่
ยายมาเสร็จเอาย่านบ่ได้ มันนั่นบ่คู่กัน
ไปข้างเจ้าได้บ่นี่
ได้แล้ว
แล้วก็ไปขายห่านแล้ว
ได้
ย่านบ่คู่กันก็มาเสร็จเอาเองเสร็จแล้วก็ใส่รถบรรทุกไปส่ง
น้อยนั่นนี่คือโอ้ย บ่ให้เด้อนี่
รถสุกเฮานี่ล่ะ
จองแล้วเด้อ
ไปส่งที่บ้านไปส่งที่บ้าน ไปส่งมนุษย์ที่บ้าน
ม่วนๆพี่น้อง
อันนี้
มาเด้อ
บ่ให้หน่วยใหญ่ก็เอาถุงหนึงนี่ล่ะ
จังน้อยก็ตำบักหุ่งสู้กันกินพี่น้องเอ้ย
ต้องไม่ก็ใช่หนัก
เออไม่ได้ ไปปาดกับเขาอีก
ว่า ราคาเท่าไหร่
อืม กินกับข้าวพร้อมพะนะ
ราคาเดี๋ยวยังไปคุยกัน
หวานหลาย จังน้อยเพิ่นก็ตำบักหุ่งสู่กันกินสวดๆตัว
ไปเลยค่ะ
ต้มหมูหอยพร้อม
ตอนหน้าบอก
ถ้าแม่นผู้เฒ่าบ้านเฮาก็ปาด
เดี๋ยวก็ลา
กินข้าวพอได้
ราคา สิปรับลงไหม
อิหยังก็พอได้ตัวเขาลงคอเพิ่นว่า
ไอ้ใหญ่ดอกใหญ่กู
อ๋อจ้าจ้า ราคาบ่ได้ยืนราคาลง
เขาก็แล้วค่ะ
กินกับข้าวก็แล้วคาบเพิ่นว่า
นะคะ
สิแล้วซ้ำตำบักหุ่งบ่ล่ะ
บ้านเด็กขึ้นยังถึงราคา
ว่าพุ่นโอ้พุ่น
ใจหนึ่ง
พุ่นแม่แดงพุ่น
สอง
ฮัลโหลเพิ่นว่าเว้ยถ้าพ่อผู้บ่าวฝรั่งแล้วว่ะ <laughs>
อ่า
มาเด้อมาเด้อแต่มาท่านตอนนี้จะได้กินข้าวกับตำบักหุ่งนำกันเด้
โอ้ยอิ่มเหรอ จ้าพอดีว่าได้ต่อเลยไปก่อนแม่นบ่
เออฝากมาเด้อ ปลูกหลายคัก100 กว่าไร่ก็บ่พอ
18
พ่อค้าเลยก็ยังค่ะ
ออเดอร์ข้ามปี
มีรถมู่หันบ่หัน
เออ
เออเออ
แซ่บแซ่บบักแตงแล้ว
เนี่ย
เขาบ่ได้ย่องเด้
นี่บุญกับมัน
หวานอีหลีแล้วเป็นมือหนึ่งของคุณน้ำใส
พ่อปันกันแล้วว่ะ
นี่บุญเราก็บ่ให้ผู้ใด
บ่ให้ผู้ใดอยู่แต่ว่าบักแตงเขาบ่ทันได้ออกก็ว่าเขาของเขาขาย
นั่นยาก โซกันยากน้ำอันบักแตงบ่พอให้เขาเจ้าอยากได้อ่ะ
โอ้ย200 กันนะ
บักแตงบ่ทันได้ออกได้เนาะ
โอ้ยในเลยเนาะ 200
เขาว่า
โซกัน
ขายบักแตง
บ่แม่นเขียนให้ใหม่ดอกเนี่ยเจ้า
บักแตงบ่ได้หลายบักแตงมันบ่ได้ทันได้ออกได้นั่นดิ
ไปละใน 200
นั่น
ไอ้ในบักแตงไม่ไง
บ่ได้ตัวเด้
ผู้สาว
ยังว่าแตงบ่พอขาย มีแต่ผู้อยากได้บักแตงแล้ว
อันบ้าก็นั่นก็บอกว่าจะได้ตันนั้นตันเท่านี้ตันบอกเขาแม่ค่ะ เออเขาเอารถมาสองคัน
เราก็พยายามเด้อ
เออมาเบิ่งบักแตงกับ
เราพยายามแบ่งให้ทั่วถึงกัน แต่ว่ามันก็บ่ได้ผู้ละหลายแหม
มันก็ใส่ข้าวโพดบาท เต้าเว้าแล้วไปกูสิเอาเพียงนี้ห่านก็ได้
บางคนก็อยากได้หลายแต่ว่ามันบ่คู่กันเพิ่นเราก็เฉลี่ยให้ได้ซุคน
หน่อย ยาย โอ้เดี๋ยวนี้คือห่านให้บ่โอ้
ข้อยกินหมดโปแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้คือมาหาหนามาเมืองกันหนามาโซ่เพิ่นเบิ่งแหน่ยาย
บ่เออ
เอามา
แปด
ว้ายคือหยังล่ะพี่น้องเนี่ย ว้ายตาหักเนาะเอ้ย คือหยังนี่ <laughs> ข่อยบ่เว้าดอกคิดเอาเอง <laughs> เอาจะไปขึ้นห้านพะนะ
กลางกลาง
เราขายบักแตง
แล้วไปมันไม่ได้
โอ้ยข่อยหมดแล้วบักแตงข่อย
มันแล้วกูเอาละเพียง
ย่างขึ้นไปหุ่นดิ
เมือง
ย่างขึ้นไปหุ่นดิ
เพิ่นย่างขึ้นไปเยอะเพิ่นเฮ็ด
เพราะว่า
ว้าย
ว่าข่
เฮ็ดบินอยู่
ฮ้อน
อยอันเอารถขึ้นไปหุ่นสนอกข่อย ว่าได้สอนไว้แต่พี่ดิสนอก ข่อยย่านให้เจ้าสอบ
ใหญ่หนึ่ง
เอา
ย่านราคาแสดงหนังมาผ่านหนังซั่นเนาะ
กลาง
เนื้อแน่น กรอบ หวาน
3คูณ 1 6 หวานหอดกวนว่า
หลายแห้ง
0
บักแตงปั้น โอ้ยกูจะเป็นหลง
<laughs> หวานหอดกวน
ราคา 1 8 0
แบกมันไปทั้งเปลือกมันมา
หวานหอดกวนเลย เน็ก
หรือว่าข่อยโพด
อันหลงแต่บักกลางบักหลงบักใหญ่ก็เลยไปลงแต่200
อืม
หลงแล้วหลงเนาะขายแต่200
มารีวิวบ่ได้หยังได้พี่น้องบ่แม่นรีวิวดอกก็คือแบบ
ไปเดี๋ยวไปส่งบัก
แตงบ้านเฮาเนาะ
คูณ 130
ออนซ่อนบักแตงเล่าน่ะนะ
ได้เดี๋ยวแม่เพชรแล้วสิจ่ายอยู่
จิ๋ว
แม่นบ่ออนซ่อนบักแตงเล่า
จิ๋ว6
อยากได้ก็จองข้ามปีแล้วก็ย้ำเลย
1 0 0
อย่าสมาเอาดื้อๆเด้อนัดก่อนเด้อจังมาเอาเด้อ
8 6
บ่นัดบ่ได้เด้อจ้า
แจกออเดอร์ไปแล้วเด้อ
ออเดอร์เต็มจ้า
กลาง 480
แค่รับผิดชอบเด้อ
วาย
มาแล้วบ่ได้ให้
รับผิดชอบให้บ่ได้นะ
มาแล้วบ่ได้ให้เรื่องรับผิดชอบเด้อ
บอกแล้วบอกแล้วบอกล่วงหน้าไปเด้อว่าอยากได้ก็ต้องแจ้งล่วงหน้าเด้อจ้า
สงกรานต์นี่เต็มแล้วแม่นบ่
รวม
สงกรานต์ก็มีนะจ๊ะ
เออแม่
ผู้ใดอยากได้แจ้งมาเลยเนี่ยก่อนสงกรานต์ซ้ำท่านฮอดสงกรานต์เนี่ยไถไว้แล้วเด้ไถไว้หุดไว้เลยเด้มองสิไถมองสิลงปลูกอ่ะ
ห้อยฝุ่นแล้วห้อยฝุ่นแล้ว
ห้อยฝุ่นถาแล้ว มือหนึ่งกูน้ำใสได้อยากได้ตรงสวนเนี่ย สู้สวนล่ะ
ที่สวน
แต่ว่าอาจารย์ ต้องสวนเนี่ย
8
ใครอยากผิวสวยก็มานี่ล่ะ
บวก
ฮอร์โมนอีหยังยาบำรุงหยังต้องมาสวนนี่
7 8 เสียใจ
จ้า
ว่าฮอร์โมนแม่
แต่ฮอร์โมนอย่างเดียว
ปรึกษาสวนนี่เลยบ่บอกไผง่ายๆเด้ฮอร์โมนกับยาผิวสวยเนี่ย ผิวบักแตงอะนะ
2,040 บาท
กินเข้าไป
เอาบักแตงไงเอียงขึ้นมาจะใส่แต่ว่าข่อยมีแต่บักแตงใหญ่
สิมาฉีดยางได้ข่อยกินเองอยู่กินอยู่เนี่ย
เป็นยังที่ดอก
เลือดคัก เอา
หวานหยังก็ดอกกระเดีย
ใส่แน่ แทนที่สิได้ส่งเศร้าของเนาะค่ะเอ้ย
สูตรยาก็บ่บอกผู้ใด อยากได้สูตร
อีหยังคือเป็นจังซี่
ต้องมาบูชาเอาเด้
เสียหัวคัก
บูชาเอาอยากได้สูตรยาอยากได้สูตรฮอร์โมนบูชาเอาเด้อ
บักแตง บ่หลายแล้วเนี่ย
ป่ะ
แตงบ่หลายแต่ว่าได้บักแตงใหญ่
<coughs> หวาน
แต่หนูมันสิว่าไปถามหายา ปวดมาเด้อ
เอาไปแล้วบ่เนี่ยเดี๋ยว โอเค
ไปตัว
ไหลแล้วไปเลย
บักแตงก็ได้
แล้วเดี๋ยวมาเป่าเอา
แถมกินบักแตงจนอิ่มเลย
บ่ เออนั่น ก็เฝ้าจำเป็นก็ได้เฮ็ดบินให้เราอยู่มันสิได้ขายถูก ผู้ขายน่ะ
มาท่านเหมือนเด้อเนี่ย อันนี้ยอนก็คือเก็บอันที่มันสุกๆอันที่มันตรงๆยอนเอาที่ตรงๆเก็บคัดแตงนะไม่ได้เก็บมาขายมั่วๆนะ
เฮ็ดอยู่เนาะนึงอะมันผิดล งราคา
ถ้าไม่ตรงไม่เก็บนะ
อะไรเหลือตรงล่ะ
ตรงก็คือแตงอะไรแกจัดพ่อเก็บมานะ
แตงตรงเหรอคะ
ก็คือตรงแล้ว ว่าแม่นหำตรงเด้
แก่จัดค่อยปิด
แต่สิว่าอะไรตรงหำตรงว่าแม่นเด้
แก่จัด แตงแก่จัดค่อยปิด
แม่นแก่จัดเพิ่นจังติด เออตรงก็คือแก่จัด แต่ยังเหลือนะยังเหลืออีกเป็นร้อยๆไร่นู่น
อัน
ต้นยังสวยสมบูรณ์อยู่ คนอันนี้คือเรียกยอน
12 13ยังหน่อยเลย
บ่ได้เก็บมั่วซั่วมาขาย
หน่วย12อัน13ยังหน่อยถุงแต่เห็นมาว่ามันถุงแต่จัง
ยากคำนวณนำการ แจกจ่ายลูกค้าบ่คู่กันพี่น้องเอ้ย
ของยายแต๋ว2,000 กว่า 2,040 บาท
แซ่บ เอา นี่ล่ะบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ใครอยากกินใครอยากได้ จองข้ามปี อีกรอบนุ่งสงกรานต์นะพี่น้อง ไถหดลงฝุ่นลงปุ๋ยไปแล้ว อยากได้ก็ แจ้งความจำนงไว้ จอง ออเดอร์ pre-order ไว้เลย กินหมกแตงต่อกัน แซ่บ